เก็บคูปองส่วนลด 50 บาท จาก lazada เมื่อคุณชำระผ่าน True Money ค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนเนี่ยเข้าไปเก็บคูปองส่วนลด 50 บาทนะคะสำหรับคนที่จะชำระเงินผ่าน True Money หรือว่าจ่ายเงินโดยใช้แอป True Money จ่ายนะคะ แล้วเราเนี่ยจะได้รับส่วนลด 50 บาท ซึ่งวิธีการที่จะรับคูปองเนี่ยน้ำใช้วิธีการที่ว่าเข้าไปที่แอป True Money นะคะเนี่ยเข้ามาเลย True Money ของเรานะคะคลิกเข้าไป จากนั้นนะคะก็ใส่รหัสไปเลย เดี๋ยวขออนุญาตใส่รหัสสักครู่นะคะท่านผู้ชม โอเคค่ะ เมื่อเราใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมาอยู่หน้าแบบนี้ให้ทำการเลื่อนขึ้นค่ะ จะเห็นคำว่าแจกคูปองส่งฟรีทุกวัน เนี่ยจะเห็นตัวนี้นะคะท่านผู้ชม จะเห็นตัวนี้ให้เราเนี่ยทำการคลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปนะคะ รอสักครู่นะคะ รอสักครู่ พอคลิกเข้ามานะคะ เขาก็จะมาแบบนี้ อันนี้คือหมดแล้ว ไม่มีให้เราเก็บแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมาเก็บคูปองส่วนลด 50 บาท เมื่อซื้อขั้นต่ำ 50 บาทนะคะท่านผู้ชม สำหรับคนเนี่ยสำหรับใครที่ชำระเงินผ่าน True Money นะคะทำการเลื่อนขึ้นนะคะก็จะเห็นนะคะคำว่าพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ lazada รับส่วนลด lazada สูงสุด 50 บาท เมื่อจ่ายด้วย True Money Wallet เราก็ทำการคลิกเข้าไปนะคะนี่คลิกเข้ามาแล้วนะคะ จากนั้นให้กดคำว่าออก รอสักครู่เขาก็จะพาเรามาสู่หน้าต่างตัวนี้นะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่ามันมีให้เราเก็บนะคะ เราก็ทำการเก็บได้เลย เขาบอกว่าสำหรับลูกค้าบางท่านเท่านั้น อันนี้คือเราเนี่ยไม่ใช่ลูกค้าใหม่นะคะ คนที่เก็บได้ก็คือลูกค้าใหม่ จะสามารถเก็บได้ส่วนลด 50 บาท โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครได้ใครไม่ได้ก็ยินดีด้วยเนาะ ใครไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ